เมื่อได้รับหน้าที่ให้ตกแต่งหน้าห้องของกลุ่มงานนะคะ ก็เลยต้องสเก็ตร่างสักเล็กน้อยนะคะ แล้วตอนนี้ก็ มาวาดกันที่ฟิวเจอร์บอร์ดเลยนะคะ นี่ก็คือจะทำเป็น snow นะคะ ซึ่งหลายๆคนก็แอบแซวว่ามัน snow หรือว่า หินย้อยกันแน่นะคะ ก็ได้แรงจากน้องๆนะคะ มาช่วยกันตัด snow หรือว่าหิมะนั่นเองนะคะ ทำไปออกแบบไปนะคะ ก็คือบางทีก็คิดอะไรไม่ออกนะคะ ก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้า ก็ขอบคุณน้องๆที่มาช่วยกันด้วยนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ นี่ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ คล้ายหรือไม่คล้าย ร่วมแรงร่วมใจเดี๋ยวก็เสร็จนะคะ เดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศกันต่อค่ะ ตัดเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาติดกันเลยนะคะ เห็นไหม มันไม่ค่อยเหมือน snow ใช่ไหมคะ มันอาจจะเป็นหินงอกหินย้อยหรือเปล่า อย่างที่คนอื่นเขามองกัน <laughs> แต่มันเป็นความตั้งใจของเรานะคะ หลังจากทำหิมะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะทำ snowman กันนะคะ ไม่รู้ว่าคุณแม่จะ ออกแบบหรือวาดออกมาเหมือนไหมนะคะ ไปติดตามกันต่อเลยค่ะ ก็ให้น้องออยกับน้องฟางนะคะ ไปติดสายรุ้งที่กระจกบานแรกนะคะ เพราะว่าหัวหน้าบอกว่าแสงแดดมันส่องนะคะ ก็ทำยังไงก็ได้นะคะ ช่วงนี้ชั่วคราวกันไปก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้แสงแดดส่องเข้าไปในห้องนะคะ เหมือนจะเสร็จแต่ก็ไม่เสร็จนะคะ ปัญหาเกิดจากการที่เมื่อวานนี้เราทำต้นคริสต์มาสเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามันไม่อยู่นะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่กระจกทั้งหมดนะ มันมีสติกเกอร์นะคะ สีด้านๆแปะอยู่เราก็เลยต้องมาแก้ปัญหาน้องออยเหลือไปเจอฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ ที่บังแดดอยู่พอดีเลย ก็เลยเอามาทำเป็นฐานแล้วเราก็ต้องล็อกด้วยสติกเกอร์ให้ติดกับกระจกนะคะ ข้างบนให้แน่นเลยนะคะ มันก็เลยต้องมาทำใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้จริงๆนะคะ เพราะว่าเราเอามาลองแล้วมันไม่ร่วงลงมาแล้วค่ะ เรียบร้อยนะคะ ก็ให้น้องออยกับน้องแอร์นะคะ ตัดให้มันเป็นสามเหลี่ยมเป็นต้นคริสต์มาสนะคะ แบบนี้ไม่เอาค่ะ เดี๋ยวให้น้องฟางนะคะ ตัด snowman กัน แล้วก็เดี๋ยวเราไปประกอบร่างกันนะคะ นี่ขนาดยังไม่เสร็จเต็มตัวนะคะ ยังรู้สึกว่าน้องหน้าตาน่ารักจังเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ ว่าน้องเสร็จเต็มตัวแล้วน้องจะน่ารักประมาณไหนนะคะ นี่เลยค่ะ เตรียมเอาน้องแปะแล้วนะคะ snowman เป็นไงคะ น่ารักจริงๆเลย ดีนะวันนั้นไปซื้อของร้านดิลกแล้วก็หยิบมาหลายๆแบบนะคะ มีคำว่า Merry Christmas มาด้วย ก็เลยเอามาติดซะเลยนะคะ แต่ต้องติดกับกระจกเท่านั้นนะคะ ไม่งั้นก็คือร่วงตลอด แล้วต้องเอามาติดใหม่ตลอดเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะทำไปคิดไปแก้ปัญหาไปนะคะ เกือบเสร็จแล้วนะคะ เหลือแต่ติดกล่องของขวัญใต้ต้นคริสต์มาสเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าหัวหน้าบอกว่ารู้สึกว่ามันจะเบาไปนะคะ กระจกสองฝั่งยังโล่งอยู่นะคะ ก็เลยต้องมาตกแต่งกันใหม่อีกวันหนึ่งค่ะ ก็เดี๋ยวใช้สายรุ้งที่เราซื้อมาแล้วยังใช้ไม่หมดนะคะ มาทำกันไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็หลากสีนะคะ แล้วก็มีสายรุ้งอีก2เส้นนะคะที่มันยังพอใช้ได้นะคะ แล้วก็คุณแม่ก็บังเกิดไอเดียใหม่ขึ้นมาว่าเดี๋ยวเราทำเป็นคำพูดดีกว่านะคะ เป็น Happy New Year ดีกว่านะคะ แต่ว่าจะประดิษฐ์ประดอยกันนิดนึง เพราะว่าต้องใช้กระดาษ ลังทำนะคะ เดี๋ยวไปชมกันนะคะ ว่าออกมาแล้วจะน่ารัก แบบไหนกันนะคะ เพราะว่าก็คือใช้เวลานานเลยนะคะ ตอนแรกกะว่าครึ่งวันจะเสร็จนะคะ แต่ดูแล้วไม่เสร็จนะคะ เพราะว่าตัดตัวหนังสือแล้วก็มาตัดมาต่อก็ขอบคุณน้องยุ้ยด้วยนะคะ มาช่วยกันอีกหนึ่งแรงนะคะ นี่เลยรูปร่างหน้าตา เห็นบ้างไหมว่ามันเริ่มเป็นตัวนูนมาแล้วนี่นะคะ เสร็จแล้วตัว H นั่นเองนะคะ แล้วก็วันนี้พี่อิงเดินผ่านมาแวบเดียวนะคะ เราก็เลยชวนให้มาติดนิดหน่อยนะคะ รวมถึงพี่เอด้วยนะคะ แล้วก็น้องยุ้ยอีกด้วยนะคะ ต้องขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะ อ๋อลืมขอบคุณพี่ต้อยกับน้องหมวยนะคะ ไปขนกล่องลังมาให้หลายกล่องเลยนะคะ แล้วก็ให้น้องฟางไปซื้อกระดาษสีทองมานะคะทำไมได้สีนี้นะคะ แล้วก็เอากล่องของขวัญนะคะ มาติดใต้ต้นคริสต์มาสอย่างเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ อย่างที่บอกมันติดไม่แน่นนะคะ ก็เลยหล่นนะคะ ขอบคุณน้องรามด้วยนะคะ ที่มาช่วยติดในช่วงแรกนะคะ และนี่เองนะคะก็เป็น รูปร่างหน้าตาที่ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ เพื่อไม่ให้มันโล่งนะคะ ก็จะติดชื่อกลุ่มงานลงไปโดยให้น้องออยเป็นคน ตัดนะคะ แล้วก็มาติดชื่อกลุ่มงานนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับ การตกแต่งหน้าห้องนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณที่ทุกคนที่ช่วยกันนะคะ แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ดีนะที่เสร็จทันก่อนวันคริสต์มาส2วัน เย้